สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Stars นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิว OldSeal ประจำธาตุไฟนะครับ นั่นก็คือ Frostfire นั่นเองสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเหมาะแก่การเอาไปตั้งเป็นกัปตันสำหรับใครที่จะเล่นทีมธาตุไฟล้วนนะครับ ซึ่ง Frostfire นั้นจะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
สำหรับ Frostfire นั้นเป็นตัวละครประเภท Sniper ประจำธาตุไฟครับ มีความโดดเด่นตรงที่มีพลังโจมตีพื้นฐานที่สูงเป็นอันดับหนึ่งหากเทียบกับตัวละครธาตุไฟด้วยกัน ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับจะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ Active Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยเมื่อใดก็ตามครับที่ Frostfire เนี่ยสามารถสะสม Vis ไปได้เป็นจำนวน 10 stack ขึ้นไปนะครับ เราสามารถที่จะกดใช้งาน Active Skill ได้เลยทันที ซึ่งการกดใช้งาน Active Skill 1 ครั้งเนี่ยก็จะทำการลบ Vis ออกไปเป็นจำนวน 10 stack ด้วยกันครับ ซึ่งหลังจากที่เรากดใช้งานสกิลนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูได้เป็นจำนวน 1 ช่องกระเบื้อง ซึ่งจะสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 180% damage และจะกระจายความเสียหายให้แก่ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบกระเบื้องที่เราทำการเลือกนั้นเป็นจำนวน 4 ช่องกระเบื้องรูปกากบาท โดยศัตรูเหล่านั้นนะครับจะได้รับความเสียหายเป็นจำนวน 50% damage นอกจากนี้นะครับ Active Skill นี้เนี่ยยังสามารถกดใช้งานได้มากกว่า 1 ครั้งภายใน 1 turn อีกด้วยครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับหากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ 4 ช่องไปจนถึง 13 ช่องนะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ 170% damage ไปจนถึง 180% damage ให้แก่ศัตรู 2-3 ตัวที่อยู่บริเวณโดยรอบตามลำดับ นอกจากนี้นะครับก็จะได้รับ Vis เป็นจำนวน 1 stack ต่อศัตรูจำนวน 1 ตัวที่ได้รับความเสียหายจาก Chain Combo นี้อีกด้วยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 1 นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 300 หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 2 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 40 หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 3 นะครับ จะทำการเพิ่มระยะการโจมตีนะครับให้แก่ตัว Active Skill ทำให้เรานั้นสามารถเลือกโจมตีศัตรูได้ทั่วทั้งกระดานครับ การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 4 นะครับ จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 300 บวกกับอีก 5% ของ Basic Max HP การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 4 นะครับ จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 40 บวกกับอีก 5%ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ 6 นะครับ ในทุกๆการใช้งาน Active Skill นะครับ จะทำให้ damage ของ Active Skill นั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 10%ด้วยกันครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Frostfire ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill นั้นก็คือจะทำให้ Frostfire นั้นได้รับ Vis เป็นจำนวน 5 stack ในทุกครั้งที่เริ่ม turn นะครับ นอกจากนี้นะครับหาก Active Skill เนี่ยสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้นะครับ ก็จะได้รับ Vis เพิ่มอีกเป็นจำนวน 5 stack ด้วยกันครับ มาสรุปภาพรวมกันนะครับ โดยข้อดีของ Frostfire นั้น เรื่องแรกเลยก็คือเป็นตัวละครในระดับ 5-6 ดาวประจำธาตุไฟที่สามารถโจมตีด้วย chain combo ได้สุดกระดาน ในระดับที่ 3 จำนวน 13 ช่องกระเบื้องด้วยกันครับ แถมความเสียหายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเลย เหมาะแก่การเอามาเป็นกัปตัน ในส่วนของ Active Skill นั้นนะครับ เหมาะแก่การเอาไปใช้ในการเคลียร์ monster ขนาดเล็กที่ยืนเกาะกลุ่มกันครับ อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง เพราะว่าไม่ต้องรอ cooldown เพียงแค่สะสม stack Vis นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย ดังนั้นนะครับยิ่งดอง Vis ไว้ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งสามารถที่จะกดใช้ Active Skill ได้บ่อยเท่านั้นครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัว Active Skill เนี่ยไม่ได้มีการจำกัดนะครับว่าภายใน1 turn เนี่ยจะสามารถกดใช้งานได้เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นครับเราสามารถที่จะกดใช้งาน Active Skill เนี่ยได้เยอะเท่าที่ต้องการเลยตราบใดที่เราทำการสะสม Vis เอาไว้เป็นจำนวนมากครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ Frostfire นั้นไม่ค่อยจะเหมาะกับการเอาไปใช้ในการล่าบอสสักเท่าไหร่ครับ เนื่องจาก chain combo นั้นทำการสร้างความเสียหายแบบล็อกเป้านะครับ และ Active Skill เองก็ไม่ได้สร้างความเสียหายเท่ากันในระยะ 5 ช่องกระเบื้องที่ให้มา ยิ่งหากเจอบอสตัวเดียวบนกระดานเนี่ยยิ่งแย่เลยครับ เพราะหากเราไม่ได้ฆ่าใครเนี่ย Frostfire ก็จะเก็บ stack ได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับการโจมตีด้วย chain combo ถึงแม้ว่าระยะที่ 3 นั้นจะสร้างความเสียหายได้สุดกระดานนะครับ แต่ว่าระยะที่ 1 กับ 2 นั้นระยะการโจมตีก็ไม่ได้กว้างอะไร แต่ก็ไม่ได้แคบจนน่ารำคาญนะครับ สุดท้ายนะครับถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าเหมาะแก่การเอามาใช้เป็นกัปตันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจำนวนกระเบื้องที่ใช้ในการ chain เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เริ่มต้นที่ 4 ช่องและจบที่ 13 ช่อง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเริ่มต้นด้วยจำนวน 2 กระเบื้องนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าครับ อันแน่ คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกๆอยู่ใช่ไหมนะครับ ผมขอแนะนำร้าน Tubico Shop ครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีบริการเติมเกมดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact เกม Cookie Run Kingdom เกม MMORPG ชื่อดังอย่าง Ragnarok M Eternal Love และ Ragnarok X Generation เกม Battle Royale สุดมันอย่าง PUBG Mobile และ Free Fire รวมไปถึงคอ e-sport กับเกม MOBA Arena of Valor Onmyoji Arena และ League of Legends Wild Rift นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้าน Tubico Shop เติมง่าย เติมเร็ว ปลอดภัย 100%รายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้นะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ